ค่ะยังอยู่กับรายการพระนครร้อนใจนะคะในวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของการบริหารตลาดนัดจตุจักรที่ยังคงมีปัญหาอยู่เพราะว่ากลุ่มผู้ค้านั้นแม้ว่าจะไปลงทะเบียนเพื่อรักษาสิทธิ์ไว้แล้วแต่ว่าเรื่องของปัญหาราคาค่าเช่าแผงก็ยังคงไม่สามารถยอมรับในราคาของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ต้องถามคุณสงวนค่ะว่า ทางการรถไฟเนี่ยเขาเคาะราคามาพอเราไม่เห็นด้วย มีการเรียกคุยเรียกเจรจากันไปตกลงค่าเช่าใหม่บ้างแล้วหรือยังคะ
ไม่มีครับ ไม่มีการเรียกคุยครับ
ค่ะ แต่กระบวนการเขาให้ทำยังไง
ก็ ราคานี้เป็นราคาที่ทางรถไฟเขาเสนอมา
ค่ะ
ผู้ค้าก็ต้องไปจ่าย
ค่ะ
ไม่จ่ายก็ให้คนอื่นมาสวมสิทธิ์แทน
เออเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของราคาที่เรายังไม่ยอมรับก็จะให้มีทางตัวแทนจาก ยี่สิบเจ็ด โครงการในตลาดนัดจตุจักรเข้าไปหารือจนถึงตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่มีความคืบหน้าเลย ไม่มีความคืบหน้าแม้แต่ ก้าวหนึ่งก็ยังไม่มี
อืม
ความจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คุยกันมานานตั้งแต่การรถไฟ เริ่มที่จะเข้ามาพัฒนาบริหารตลาดรถจักรแล้ว
ค่ะ
ว่าจะมีการนำตัวแทนเข้ามาคุยกันทุกเรื่อง
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในจักรแม้แต่เรื่องของราคา จะพูดคุยผ่านตัวแทน
อืม
ผมก็บอกว่าเอางี้ได้ไหม ถ้าคุณจะผ่านตัวแทนน่ะทำไมไม่เอาตัวแทนที่ถูกการเลือกตั้งอย่างแท้จริง
ค่ะ
เลือกตั้งจากโครงการทุกโครงการสมมติรู้จักเนี่ยมีโครงการที่ขึ้นทะเบียนชัดเจนเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า โครงการเนี่ย คุณก็เอาผู้ค้าที่ได้รับ การลงทะเบียนมีสิทธิแห่งค้าก็เหมือนประชาชนคนไทยที่มีมีมีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้าน
ค่ะ
คุณไปเลือกตั้งหัวหน้าโครงการหรือไปเลือกผู้แทนเขตสส
ค่ะ
ให้ทำแบบนั้นครับ
เออ
แล้วเอาคนเหล่านั้นน่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด คนน่ะเป็นคณะกรรมการผู้ค้า
ค่ะ
ไปพูดคุยกันในเรื่องของระเบียบสัญญาแม้กระทั่งราคา
ค่ะ
ให้มันเป็นอะไรที่มันยุติธรรมที่สุด
ก็ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมกราคม
ชัดเจนที่สุดเดือนปลายเดือนมกรา
ค่ะ
คุยที่การรถไฟ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามทางท่านผอ.ตลาดนัดจตุจักรนะคะทาง ทางรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะผู้อำนวยการตลาดนัดจตุจักรนะคะคุณจรัสพันธ์วัชโรไทยค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะตอนนี้ดิฉันอยู่กับทางคุณสงวนดำรงไทยด้วยประธานสหกรณ์บริการผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรด้วยนะคะท่านคุณสหคุณสงวนเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ทางการรถไฟเข้ามาบริหารตลาดนัดจตุจักรเรื่องของราคาค่าเช่าแผงยังไม่ได้มีการเรียกไปเจรจากันแต่อย่างใดเลยเหรอคะ
ครับเรื่องไอ้ราคาค่าเช่าแผงอันนี้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องของทางฝ่ายฝ่ายบริหารนะครับก็คือการรถไฟนะฮะซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของ พื้นที่นะครับผม
ค่ะ
ในส่วนการกำหนดอัตราค่าเช่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทางฝ่าย ฝ่ายบริหารครับ
ค่ะ
แล้วก็จะกำหนดนะฮะแล้วก็มีหลักมีเกณฑ์กำหนดตามความเหมาะสมแล้วก็เสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการ
ค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเรื่องการกำหนด อัตราค่าเช่าเนี่ยนะฮะ เราจะเป็นผู้กำหนดเองครับผม
ค่ะ หมายความว่าออพอการรถไฟสรุปมาแล้วเนี่ยกำหนดออกมาแล้วไม่จำเป็นต้องถามความเห็นของผู้ค้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ฮะคือในการประชุมหารือกับผู้ค้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ อ่าการ บริหารการจัดการนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงการพัฒนาข้อเรียกร้อง
ค่ะ
ต่างๆความต้องการของผู้ค้านะครับเช่นต้องการจะให้เราปรับปรุงอะไรยังไงต้องการจะให้ทิศทางของตลาดนัดนะฮะ มีการปรับปรุงไปในทิศทางไหนนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะฟังนะจากความคิดเห็นของ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ค้าคือมันจะต้องแยกส่วนกันนะในส่วนของการ การบริหารนะครับการบริหารเนี่ยเป็นเรื่องของการรถไฟนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก ต่างๆนะครับในเรื่องของ ความต้องการนะครับของผู้ค้าในด้านอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับการกำหนด ราคาอันนี้ก็เราก็จะรับฟังจากทางผู้ค้าครับผม
ค่ะงั้นถามเรื่องของราคาที่ทางการรถไฟกำหนดมาเนี่ยค่ะมีรายละเอียดเรื่องของราคาไหมคะท่านผอ.คะ
ครับแล้วก็กำหนดมาจากพื้นฐานของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับ
ค่ะ
ในส่วนของรายได้ที่การรถไฟควรจะได้รับจากอัตราค่าเช่าอีกส่วนหนึ่งครับผมหลักๆมันก็มี
ค่ะ
สองส่วนครับ
ค่ะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครที่เขาเก็บก่อนหน้านี้สองร้อยสี่สิบบาทต่อแผงนั้นกรุงเทพมหานครก็สามารถอยู่ได้แต่ว่าทำไมราคาของการรถไฟถึงโดดขึ้นไปเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
อัตราต้อง ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะอัตราของกทมเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นอัตราสองร้อยสี่สิบบาทหมดทุกแผงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีนะฮะตั้งแต่ สี่พัน ห้าพัน หกพัน แต่ก็มีนะฮะมีหลาย
ค่ะ
อัตรามากนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อ ก็มีราคาที่มันสูงเหมือนกันใช่ไหมคะที่ประมาณ สี่พัน ห้าพันหกพัน
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ครับ
ตรงจุดนี้เป็นเป็นเป็นแผงลักษณะไหนอะคะที่ราคามันมันถึง
ไอ้
สี่พัน ห้าพัน เนี่ยค่ะ
ก็ ก็อยู่ใน ยี่สิบเจ็ด โครงการนี่แหละครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไอ้ราคาสองร้อยกว่าบาทนะมันเป็นราคาหมายถึงดั้งเดิมตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ราคาดั้งเดิมครั้งแรกเลยนะนะฮะ
ค่ะ
ครับแต่แล้วมันก็มีทางกทมเองเนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีเมื่อมีการโอนการอะไรกันเนี่ยมันก็มีปรับปรับไปตลอดนะฮะ
ค่ะ
พันกว่า สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน จนถึง หกพัน ก็ยังมีครับผม
ค่ะ ค่ะ รายได้ที่ทางการรถไฟจะเก็บทางผู้ค้า สามพัน กว่าบาทต่อแผงต่อเดือนนี้เราจะนำไปบริหารตลาดยังไงบ้างคะ
ครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการบริหารจัดการในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะมันก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลางส่วนหนึ่งแล้วค่าใช้จ่ายในการบริหารด้านบุคลากรอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือแยกเป็นส่วนรายได้จาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่าเช่านะครับที่การรถไฟพึงจะได้รับนะครับผม
ค่ะ การบริหารตลาดนัดหลังจากที่ทางการรถไฟปิดรับลงทะเบียนผู้ค้าที่มาลงทะเบียนไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะดำเนินการยังไงคะ
ครับก็คือหลังจากที่เราจัดทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นเราก็จะมีการจัดตั้ง
ค่ะ
ตัวแทนนะครับของกลุ่ม
ค่ะ
ผู้ค้านะครับ
ค่ะ
ก็ เราก็จะจัดตั้งตัวแทนโครงการละสามคนนะครับทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด โครงการหลักๆก็มีโครงการไก่ชนก็เพิ่มมาอีกอันนึงก็เป็นโครงการที่ ยี่สิบแปดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีตัวแทนนะครับโครงการละสามคนนะครับเมื่อเลือก
ค่ะ
ตัวแทนขึ้นมาแล้วนะครับก็ เราก็จะเชิญตัวแทนนะครับมาร่วมพิจารณากับฝ่ายบริหารอีกทีหนึ่งว่าทางเรามีโครงการแผนงานจะปรับปรุงพัฒนานะครับ
ค่ะ
ตลาดนัดเนี่ยไปในทิศทางไหนอย่างไรซึ่งการรถไฟเองก็มี โมเดลอยู่แล้วนะฮะว่าโอเคเราจะปรับปรุงในส่วนของระบบสาธารณูปโภคยังไงในส่วนของข้างพื้นฐานเราจะปรับปรุงยังไงซึ่งตรงนี้นะฮะเราก็จะรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ผู้ค้านะครับว่าเห็นด้วยไหมกับแนวทางทิศทางการปรับปรุงอะไร
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันจะมีผลกระทบโดยตรงกับกลุ่มผู้ค้าครับผม
ค่ะ กลุ่มผู้ค้าหลายๆคนค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนสภาพไปของตลาดนัดจตุจักรค่ะ ขอคำยืนยันจากทางท่านผอ.ได้ไหมคะว่าตลาดนัดจตุจักรจะยังคงรักษาเอกลักษณ์แล้วก็คงความมีเสน่ห์อย่างนี้ต่อไปอะค่ะ
ครับอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่เป็น จะเรียกว่าเป็น หัวใจหลักสำคัญเนี่ยนะของตลาดนัดนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าความเป็นเอกลักษณ์ของตลาดนัด
ค่ะ
จตุจักรเนี่ยนะฮะตลาดนัดจตุจักรเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เป็นแลนด์มาร์คนะฮะของกรุงเทพนะครับคือลักษณะเป็นตลาดนัดเปิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปรับปรุงพัฒนาเนี่ยนะเราก็จะต้องคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์นะและก็ความโดดเด่นอันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทิศทางการปรับปรุงเนี่ยนะฮะก็จะต้องปรับปรุงเป็นในลักษณะของเป็นตลาดนัดเปิดนะครับเป็นตลาดนัดเปิดจะไม่มีการปรับปรุงเป็นเป็นพลาซ่าเป็นมอลล์เป็นอะไรนะเป็นศูนย์การค้าแบบเดียวกับ
ค่ะ
เจ เจ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเอกลักษณ์ของตลาดนัดนะครับ
ค่ะ
นั่นก็ขอ ยืนยันนะฮะยืนยันว่านโยบายของทางกระทรวงก็ดีของการรถไฟนะฮะก็คือตลาดนัดจตุจักรเนี่ยจะต้องคงความเป็นเอกลักษณ์คือเป็นตลาดนัดเปิดนะครับผมนะฮะแต่เราจะมีการปรับปรุงในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะฮะเช่นพื้นถนนนะโครงสร้างอาคารระบบระบายอากาศนะระบบไฟฟ้าประปา
ค่ะ
นะฮะความปลอดภัยนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ ตลาดนัดจะติดแอร์ด้วยไหมคะท่านผอคะ
ก็อย่างที่เรียนแล้วนะฮะลักษณะของตลาดนัดนะฮะเราต้องคงความเอกลักษณ์การเป็นตลาดนัดเปิด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเผื่อเราไปติดแอร์เนี่ยมันก็กลายเป็นมอลล์เป็นพลาซ่าไปอะไรไปซึ่งมันจะเสียในเรื่องของเอกลักษณ์ของตลาดนัด
อืม ค่ะ
จตุจักรนะฮะ
ค่ะ
ที่ชาวต่างประเทศก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยที่เขาเข้ามาในตลาดนัดเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะเข้ามาในศูนย์การค้าที่ติดแอร์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาต้องการจะมาดูลักษณะของตลาดนัดเปิดซึ่งมันมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของมันเองนะครับซึ่งแตกต่างกับ
ค่ะ
ศูนย์การค้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะไม่ปรับตัวไปเป็นศูนย์การค้า
ค่ะ
นะฮะซึ่งทิ้งเอกลักษณ์ในส่วนนี้ไปซึ่งมันเป็นจุดเด่นอยู่แล้วเราไม่ควรจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเป็นจุดเด่นของเราครับผม
ค่ะ สุดท้ายค่ะการที่จะเชิญตัวแทนมาร่วมพิจารณากับทาง ฝ่ายบริหารของการรถไฟเนี่ยจะเริ่มได้เมื่อไหร่คะท่านผอคะ
ครับก็คงจะหลังจากมีการเลือกตั้งตัวแทนในเดือนเมษาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับก็จะต้องมีการเชิญมานะฮะมาพูดคุยหารือนะครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นแนวทางทิศทางในการปรับปรุงพัฒนาตลาดนัดต่อไปครับผม
ค่ะก่อนหน้านี้แต่ละโครงการเขามีตัวแทนกันอยู่แล้วแต่ว่าทางการรถไฟเข้ามาก็จะให้มีการเลือกตั้งใหม่อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับถูกต้องนะถูกต้องเมื่อมีการจัดทำสัญญาใหม่นะครับ
ค่ะ
จะทำสัญญาใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะต้องมีการเลือกตั้งตัวแทนกันใหม่นะซึ่งมันก็เป็นวาระนะครับตาม
ค่ะ